ทักทายสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆเข้าสู่การรีวิวเกมของผมนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกมในเครื่อง ROG Ally นะครับ ที่มีชื่อว่า SurrounDead นะครับ เกมนี้จะเป็นเกมแนวซอมบี้นะครับ ในการเอาชีวิตรอดของเรา ผมเพิ่งเล่นมาได้สักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็รู้จักวิธีเล่นเนาะและจะมารีวิวการตั้งค่าภายในเกมนะครับ สำหรับการตั้งค่าในตัวเครื่องก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะเปิด ตัวนี้นะครับ เอ เอฟ เอ็ม เอฟ นะครับ จะเป็น Frame Gen นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อาร์ เอส อาร์ นะครับ การ upscale ภาพจาก เจ็ดร้อยยี่สิบ พี กลายเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ สำหรับการตั้งค่าในเกมนะครับผมจะเข้ามาตรงนี้ ตรงนี้ผมปรับเป็น เจ็ดร้อยสิบ พี นะครับ จากปกติมัน upscale ภาพเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี ครับ แต่ผมมองว่ามันยังไม่ลื่นไหลนะครับ ผมเลยต้องมาปรับตรงนี้เพิ่มนะ แล้วผมก็จะปรับตรงนี้เป็น full screen นะครับ นี่ไง ให้มันเต็มหน้าจอนะ แล้วกลับปรับตรงนี้เป็น F X A A นะครับ ตรงนี้เป็น High ตรงนี้ปรับเป็นเลขสี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นการคล้ายๆกับ motion blur นะครับ motion blur ผมจะปิดตรงนี้ไว้หนึ่งอันนะ หลังจากนั้นตรงนี้ตรงนี้เปิดตรงนี้ เก้าสิบ ตรงนี้ เก้าสิบ ตรงนี้ ศูนย์ ตรงนี้ เก้าสิบ ครับ หลังจากนั้นผมปรับเป็น Ultra หมดเลยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ผมเปิดเป็น เอ เอ็ม ดี เอส เอส อาร์ นะครับ ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้ปรับเป็น Performance นะครับ ตรงนี้ก็ติ๊กเปิด เปิด ตรงนี้ก็เปิดครับ ตรงนี้เป็น High นะครับ สำหรับการตั้งค่า controller ของเรานะครับ ให้มันเล่น smooth ขึ้น ผมปรับตรงนี้นะ ผมปรับตรงนี้เป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ ความไวของหน้าจอเรานะ ตรงนี้เลขหนึ่งเลขนี้ ศูนย์จุดห้า ครับ สำหรับการเล่นเกมนี้นะครับเอ่อ จะต้องลอบเร้นนะครับ จะต้องหมอบ จะต้องคลาน ตรงนี้ปุ่ม F นะครับ มันมีสอนนะ กด F หนึ่งครั้ง สำหรับเสียงเนาะยังไม่มี เสียงยังไม่เข้าหรือเปล่าเนี่ย แป๊บนึงนะครับ มีเสียงแล้ว ก็คือเราลอบเร้นอยู่นะครับมันจะหมอบอยู่ มันจะมี monster ที่อันตรายอยู่นะครับ มันจะเป็นตัวขาวๆนะ วิ่งเร็วมากตัวนั้นอ่ะ ผมตายสองรอบสามรอบแล้วในเกมนี้ มาครับมา ต้องลอบเร้นนะ ผมเก็บปืนได้หนึ่งกระบอกนะครับสำหรับ การเข้าไปในเมนูของเรานะครับ จะกดปุ่มแท็บหนึ่งทีนะครับ เดี๋ยวมันสะท้อนแสงมากเกินไปครับ เดี๋ยวผมปรับลงให้ ให้มันเหมาะสมนะครับประมาณนี้ สำหรับการเก็บของนะครับ ก็จะเก็บในปุ่ม F นะครับ กดแช่สำหรับการดูของก็คือกดปุ่มแท็บหนึ่งทีครับ มันจะดูของได้ ตรงนี้คือ craft นะครับ การ craft อาวุธของเรา มันจะมีเมนูนี้ครับ นี่ก็ loot นะครับ ตรงนี้ มันจะมีเมนูให้เราดูนะครับ ประมาณนี้สำหรับการ craft การจะ craft ได้มันจะต้องมีนี้นะครับ เนี่ยมันจะบอก แต่ละอันแต่ละอันนะ สำหรับการเข้าไปในปุ่มแท็บ skill นะครับ จะต้องกดปุ่ม J นะครับ ตรงนี้คือ skill นะครับ นี่ผมได้หนึ่ง passive อัน skill ของเรา สำหรับทำไมผมถึงต่อคีย์บอร์ดแล้วก็เมาส์เล่นต่อจอนะครับ ก็คือ เพื่อความสะดวกของเรานะครับสำหรับผมเล่นในเกมแผ่นแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่สนุกนะครับ เพราะว่ามันให้กดปุ่มเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่นะครับ ผมชอบตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันมันง่ายดีครับ หลักๆ คือเล่นกับเมาส์คีย์บอร์ดสนุกกว่าครับ ถ้าใครชอบในจอยก็ลองศึกษาวิธีตั้งค่าดูนะครับ ว่าจะกดยังไง คือผมค่อนข้างที่จะสับสนตรงนั้นนะครับ เกมนี้ถ้าเรายิงปืนนะครับ monster จะแห่กันมามาก ผมเลยไม่แนะนำว่ายิงปืนนะครับ แต่ให้หลบๆซ่อนๆก่อนนะช่วงนี้ ตรงนี้คือการเก็บของนะ ผมก็เก็บได้เยอะอยู่นะครับ ตรงนี้คือมีดเนาะ นี่มันจะต้องกดตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ดู มีมีด มีปืน มีอาวุธนะครับ ให้เราเก็บได้เยอะมาก หลักๆก็คือหาชุดนะครับมาใส่ มันจะได้เก็บของได้เยอะนะครับ เกมนี้ต้องลอบเร้นมากๆนะครับ เออหลบซอมบี้นะครับ นี่ไอตัวขาวนี่โอ้โหวิ่งไวมากสี่คูณร้อย การเล่น moveset ของเรานะครับ อ่า ประมาณนี้ นี่ไงครับ ผมปรับหน้าจอให้มันประมาณนี้นะครับ ให้มันดูไม่แสบตานะ ผมยิงปืนจากระยะนี้นะครับ อ่า monster ได้ยินแน่นอน แล้วก็โผล่กันมาแบบสี่คูณร้อยอันนี้เห็นเราแล้ว ไม่เห็นครับอันนี้ว่ามันเห็นเราแล้ว สำหรับการ loot ของนะครับ ต้องสังเกตดีๆนะ ถ้าเรากดอย่างนี้หนึ่งทีใช่ไหม ถ้าคุณปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บน่ะ มันจะ อย่างนี้กดแช่เนาะ อย่างนี้ ปกติมันจะต้องกดแช่แล้วก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างนี้มันไม่ติดนะครับ การกดของนี่นี่ไงมาแล้ว เลขสี่เลย จามหัวมันเลย จามหัวมัน สำหรับ ผมไม่เปิดตรงนี้นะครับ การดู frame rate นะ อย่างนี้เนาะ การดู frame rate เวลาผมกดเมาส์บางทีเมาส์ผมมันขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมครับ มันขึ้นมา อย่างเงี้ยผมเล่นใส่เมาส์เนาะ บางทีมันขึ้นมาตรงนี้ มันเห็นแล้วมันก็กดไม่ติดนะครับ มันจะมาติดตรงนี้แทน ผมเลยเอาเอาออกนะ เอส พี เอฟ จะอยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ นะครับ การปรับ เอส พี เอฟ เล็งจากตรงนี้ถึงนะสำหรับการ save นะครับ กด อี เอส หนึ่งทีนะครับ save ตรงนี้ ให้มาติ๊กตรงนี้ สาม อันนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ set con current save นะครับผมจะกดตรงนี้ save นะ สำหรับการตายของเรานะครับ แล้วก็จะ desave ได้นะครับ อยู่ตรงนี้นะ เราจะ desave ได้หลังจากที่เราตาย ผมจะให้ดูการยิงปืนหนึ่งทีนะครับ มันจะวิ่งมาเลย <laughs> ผมตายแล้วผมเคยยิงปืนแล้ว มันวิ่งมาเยอะนะครับผมไม่ลองดีกว่าเนาะนี่นี่ตัวนี้โอ้โห ไอตัวนี้นะครับที่มันทำร้ายเรา เดี๋ยวผมจะล้วงมัน อุ้ยนี่มีตัวหนึ่งมาถอยก่อนว้ายวิ่งก่อนวิ่งก่อนไอตัวนั้นมันตีแรงครับมันตีติดสถานะเลือดออกด้วย ก็เลยไม่กล้าเสี่ยงเท่าไหร่ ไม่กล้าเสี่ยงนะครับเอออย่าเสี่ยงดีกว่านะผมลองแล้ว มันวิ่งมาสี่คูณร้อยอ่ะ เราต้อง ตีข้างหลังนะครับไม่ให้มันเห็นเพราะมันจะตีแรงมาก มันเห็นแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นไหมเห็นไหมมันติดข้างบนเห็นไหม อุ้ย ผมแล้วไม่ชอบเปิดอันนี้เลยนะเลือดออกแล้วโอ้ยแย่แล้ว เลือดออกแล้วเลือดออกแล้ว สำลีสำลีโอ้ ผมเริ่มเหงือดหลายสำลีผมเอ้ยผมเลือดออกเอ้ย เลขแปดครับ ได้ไหม ติดสถานะเลือดออกเลย ไม่ไม่ชอบเลยนะครับประมาณนี้ติดรังสีนะครับมันมีรังสีด้วยระมัดระวังกันด้วย สำหรับการตั้งค่าไฟนะครับประมาณนี้ สิบแปด ยี่สิบห้า สามสิบนะโอเคนะครับประมาณนี้เลย ผมจะเอาตรงนี้ออกนะครับเพราะว่ามันเล่นไม่ได้นะเวลาเราเล่นใช้เมาส์กับคีย์บอร์ด มันจะค่อนข้างอุ้ยมาแล้วอุ้ย อุ้ยอุ้ยมาแต่ไหนว่าเราน่ะ เพิ่งรีวิวอยู่อย่าเพิ่งมาขัด จะเอาใช่ไหม จามเข้าหน้าเลย เล็งดีๆนะครับเออ ปุ่มเล็งเราต้องเล็งดีๆไม่งั้นมันจะฟาดไม่โดน โอ้ยเลือดผมยิ่งน้อยๆอยู่ หิวแล้วครับหิวมันมีหิวกับระบบน้ำอยู่นะครับกดได้เก็บนะกิน snack กินให้หมดเลยครับ กิน snack ก็ยังไม่อิ่มนะ เข้ามาดีเข้ามาเข้ามาเรียบร้อย จวกมันเลย ตรงนี้ ก่อนน้ำเปล่า กินนะครับดื่มเลยสดจวกหนึ่ง มาเก็บของนะครับตรงนี้อ่ะ มันมีของอยู่นี่ไง อ๋อถ้าใส่ตัวนี้มันก็เต็มนะ ต้องวางของใหม่ก่อนนะครับ ตรงนี้ เป็นแก้วแตกไม่เอาละ เอาแสลงนี่ก่อนดีครับว่าแสลงดีกว่านะ หนังสือนะครับอ่า ถ้าประมาณนี้ก็เอาไปก่อนนะครับเผื่อได้คราฟนะคราฟของ ตรงนี้ดูก่อนนะ ตรงนี้ใช้ผ้าก๊อซหนึ่งอัน คราฟเลยครับ เก็บผ้าก๊อซเยอะๆนะครับเพราะมันจะได้คราฟของนะ นี่ครับตรงนี้ครับมันจะเป็น ฮิวเลือดให้เรานะ ตรงนี้ก็ใช้ผ้าก๊อซกับ ตรงนี้นะแอลกอฮอล์นะครับ ตรงนี้ก็ใช้ไม้กับต้นไม้ กองไฟก็หินและก็ไม้ ระเบิดนี่นะแอลกอฮอล์แล้วก็ผ้าสิบครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีที่จะหาตรงนี้เจอก็คือหนังสือนะครับนี่ไงหนังสือประเภทนี้ เราต้องหาหนังสือประเภทหนึ่งก่อนนะครับจึงจะอ่านประเภทสองได้ผมอ่านประเภทหนึ่งไปค่อนข้างหลายเล่มแล้ว วิธีหาของก็ประมาณนี้ครับ เวลาเดินระมัดระวังด้วยนะครับ มันจะมีเสียงนะถ้า monster เจอเราตอนที่เราเปิดตรงนี้ มันจะเข้ามาตีเราได้เวลาเราหันซ้ายหันขวานะไม่ติดใช่ไหมครับแนะนำว่าให้หันตรงๆนะวิธีเล่น นี่ครับโอ้ได้ยาด้วยดีจัง อันนี้คืออะไรเนี่ย เพสโอ้ต้นไม้โอ้นี่คือต้นไม้ครับ เอามาตรงนี้นะเก็บไว้นี่ก่อน ของเรา ไม่มีระบบหนักนะครับตัวหนักตัวอะไรไม่มีนะยังไม่เจอนะก็คือเราเก็บของได้เยอะอยู่ นี่คือกางเกงนะครับตรงนี้มาใส่นี่ กางเกงนี่มีของนะ ดูก่อนครับว่า มันตีเท่าไหร่ตรงนี้ ตรงนี้คือเก็บไปก่อนครับ ตรงนี้ลูกกระสุน ตรงนี้ไม้เบสบอล อันนี้คือหนังสือนะไม่รู้ว่าทำอะไรได้แต่ว่าเก็บไปก่อนครับ อันนี้คือทำให้มันเป็นเศษผ้านะครับถ้าเจอนะ เฮ้ยลืมไปเลยเดี๋ยววิ่งไปทางนี้ ตัวอันตรายนะตรงนั้น ตรงนี้ครับ supply หาของครับหาของ ตรงนี้อ่าลูกกระสุนเนาะ นี่ตรงนี้ที่แกะกุญแจใช่ป่ะ นี่คือกางเกงนะเอาออกเลย กระสุนนะครับเก็บไว้หน่อย แต่ว่ามันเต็มแล้ว ที่เปิดกระป๋องมีหรือเปล่าไม่มีที่เปิดกระป๋อง ไม่มีครับไม่มี กระสุนก็เก็บไว้หน่อยนะครับ เผื่อได้ใช้ ต้องหาปืนด้วย ขึ้นข้างบนกันครับ กดให้เลือดเราเต็มก่อนนะครับเลขแปดนะ นี่ ยังหิวอยู่เลย มีข้าวกิน ตอนนี้ผม มาดูก่อนหาของ ตรงนี้ลูกกระสุนเก็บไว้ก่อน ไปกันต่อครับ อย่าลืม save หน่อยนะครับเดี๋ยวตาย save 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 ไปครับไป เฮ้ยมันเจอแล้วแหละ ว่าไงครับจะเอาเหรอจะเอาเหรอจะเอาเหรอนี่เห็นไหมครับ เฮ้ยมีโทรศัพท์ด้วย ไม่เอาดีกว่านี่คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไรครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กดปุ่มตรงนี้คือมีดเก็บไปก่อน ได้แค่สอง อืมตรงนี้ นี่คือลูกปืนนะ นะครับไปตบไอ้หมอนี่กัน ย่องเข้าไปนะครับนี่เราสามารถเดินเร็วได้นะครับเรากด move นะ control ตรงนี้มัน สับมันเลยครับ วิ่งออกมาครับมันจะระเบิดเอื้อโอ้โหโดนเห็นไหม ติดรังสีเลยครับ ต้องกำจัดมันนิดหน่อยนะเพื่อไม่ให้เราเจ็บในอนาคต โอ้มีลูกกระสุนด้วยตรงนี้ ของ เอาไว้ใช้ครับ ตรงนี้ ดูเลือดเรา ลูกกระสุนตรงนี้ เอาตรงนี้ออกดีกว่าครับหนังสือนะ กับกระป๋อง กระป๋องก็น่าจะจำไม่ผิดน่าจะคราฟเป็นอาวุธได้นะครับกระป๋องนะ เพราะเราเคยเล่นเกมพวก Survival ในโทรศัพท์มือถือนะ เราจำได้ว่ามันมีระบบนั้นอยู่ ไปด้านหลังมันนะครับแล้วก็จามมันเลยเฮ้ยมันเห็นเราหรือเปล่ามันเห็นแล้ว วิ่งก่อนครับวิ่งก่อน ถ้าหลายตัวเราก็สู้ค่อนข้างลำบากถ้าตัวเดียวมาไหวอยู่ เล็งดีๆนะครับเล็งดีๆเล็งดีๆ เฮ้ยระเบิดด้วยโอ้ย โคตรสวยเลย กดเลขเจ็ดครับอ่า ดื่มยาก่อน สองเลยแล้วกันสองเลยแล้วกันเฮ้ย เฮ้ยเนี่ยโคตรสวยครับโอ้ยโดนระเบิด อ่าได้ skill ไปแล้วครับอ่ะกดตัว J ครับ up skill นี่ครับ skill เราจะเอาตรงนี้ไหมที่ว่าตีแรง คอม combat น่าจะเป็นการวิ่งนะครับ ตรงนี้ต่อนกบีด ผมว่าเอาเป็นอันนี้ดีกว่านะครับ ให้ให้ใส่สอง point เหรอ ต้องหาอีก point หนึ่งนะครับอ่าเลเวลน่าจะน่าจะสี่นะถ้าตรงนั้นนะ เกมค่อนข้างที่จะ น่ากลัวอยู่นะครับ ทำเป็นเล่นไป ระวังแค่ไอตัวขาวๆแล้วครับวิ่งเร็วมากไอหมอนั่นอ่ะ เพราะว่าระวังแค่ตัวเดียวก็พอแล้ว สำหรับแผนที่นะครับก็คือ เราต้องได้ จี พี เอส ก่อนนะถึงจะเปิดแผนที่ได้ ตรงนี้คือน้ำมันนะครับ เนี่ยผมได้อ่าเป็น จี พี เอส มานะช่วงแรกที่ผมไปหาในบ้านนะถ้ากด จี พี เอส ก็คือปุ่ม M นะครับอ่านี่ไงเราอยู่นี่ เมืองนี้นะครับอ่า มันจะมีแต่ละจุดนะครับให้เราไปสำรวจได้ ตรงนี้รูทของก่อน กางเกงครับอ่าพับไปเลย ปืนครับเก็บเก็บ เฮ้ยเฮ้ยอะไรมาโอ้โหไอ้เหี้ย อ้าว เอามันดิครับเฮ้ยเฮ้ย ผมเดินไม่ได้ผมไปกดตัวคิวโอ้ยน่า น่าเจ็บใจจังเลยครับเมื่อกี้ ใช่เลย มันตีเราซะแรงเลย เก็บของยังไม่เจ็บยังไม่จบอ๋อ นี่คือขวดน้ำ หาของต่อครับหาของต่อ อันนี้ก็สกอตเทป นี่คือบุหรี่ สูบ สูบยานะครับ น่าจะแก้เครียดได้ตัวสูบยาเนี่ย เอาดินสอออกดีกว่า เอาบุหรี่ไว้ ทิชชู่อ่ะไม่เอาดีกว่าเอานี่ไว้เผื่อได้ครับของแจมๆนะครับไป ไปกันต่อ ตี monster ก็คือได้ skill point อยู่นะครับ ต้องตีหลายตัวอยู่ สำหรับใครนะครับที่ อยากจะเล่นเกมนี้นะครับ SurrounDead นะครับใน Steam นะ ราคาตอนนี้จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กว่าหรือเปล่านะ ผมจำไม่ได้แล้ว ซื้อมานะครับ สำหรับการตั้งค่าให้ลื่นนะครับ ปรับตามผมได้ เอฟ พี เอส จะอยู่ระหว่างที่ หกสิบ อ่า ห้าสิบ นะครับ ถึง หกสิบ โอ้ ตัวนั้นครับ ตัวใหญ่ ดูเลือดมันครับ เนี่ยเลือดมัน ถ้าจะยิงมันน่าจะระยะนี้นะครับ ปืนเรายิงได้ทีละหนึ่งนัดนะ ไม่แนะนำนะครับ หาที่เก็บเสียงก่อน อันดับแรกก็คือต้องฟาร์มนะครับ ฟาร์มหาของหายานะ เสื้อผ้าก็ย่อยได้ ฝากกด ติดตามช่องผมด้วยนะครับ Josh YouTube หากกด หากถูกใจนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจกันด้วย สำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ